บะหมี่แห้งหมูแดงจ้า สวยมะ นี่ตัวบะหมี่กบทำเป็นบะหมี่หยกกับบะหมี่ไข่นะ บะหมี่หยกจะผสมด้วยผักโขม นะคะ ก็ทำเป็นหยินหยางให้เวอร์นิดนึง หมูแดง อันนี้ของกบจะเป็นหมูแดงอบน้ำผึ้ง นะ จะไม่เหมือนหมูแดงที่ขายตามร้าน นะคะ ขั้นตอนการทำของเจ้าหมูแดงเนี่ย กบก็จะ โขลกสาม เอา เอา เอาหมูเนี่ยมาจิ้มก่อน เอาส้อมจิ้มให้พรุนทั้งชิ้นก่อน นะ เสร็จแล้วก็โขลกสามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกให้ละเอียดเลย พอละเอียดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เตรียมน้ำหมัก น้ำหมักของเราประกอบด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว นะคะ น้ำผึ้ง น้ำตาลทรายแดง นะ แล้วก็เจ้าสามเกลอ คนเข้าให้ด้วยกัน ใส่ผงพะโล้นิดหน่อย เพิ่มความหอม นะ แล้วก็ใส่สีแดง จริงๆมันต้องใส่สีส้ม แต่ไม่มี มีสีแดงก็ใช้สีแดงนะคะ ใส่นิดเดียวพอ นะ แล้วเราก็หมักหมักหมักเอาหมูวางไว้กุ๊ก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  แล้วก็แช่ไว้ ข้ามคืนเลยใส่ตู้เย็นไว้ ช่องธรรมดานะ ไม่ต้องช่องฟรีซ ข้ามคืนเลย เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้น วันนี้เราก็เอามาย่างไฟอ่อนๆ นะคะ แล้วถ้ามันแห้งไป สิ่งที่เราทำ เราก็เอาน้ำราดน้ำหมักอะ ราดราดข้างหน่อย จะได้ไม่แห้งมาก ย่างย่างย่าง ให้แห้งๆนะ นี่ก็ยัง ย่างไม่แห้งพอเมื่อเช้างานเยอะ ไม่มีเวลานะ ก็เลยแฉะไปหน่อย แต่จริงๆแล้วเอาแห้งๆนะ มันจะสวย แล้วเราก็จะมาหั่นนะคะ ย่างเนี่ยมันใช้เวลานานนิดนึง ประมาณ สี่สิบห้า นาทีได้อยู่นะ เพราะกบใช้ไฟอ่อน ต้องการให้สุกถึงเนื้อใน นะคะ บะหมี่ นะ เราก็ต้องเขย่าแป้งออกก่อนให้หมด พอเขย่าแป้งออกหมดแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ ลวก นะคะ ในน้ำลวกบะหมี่เนี่ย ข้อแนะนำคือ หนึ่ง ใส่น้ำมัน สอง ใส่น้ำส้มสายชู อืม มันจะทำให้เส้นไม่เสียรูป เป็นเทคนิคนะคะ พอลวกมาสะบัดน้ำให้เสร็จน้ำให้แห้ง เราก็เอาใส่ในชาม แล้วก็ใส่น้ำมันที่เราเจียวกระเทียม หรือน้ำมันเฉยๆก็ได้ถ้าไม่มี คุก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  เคล็ดลับอีกอันนึง ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง นะ บะหมี่จะมีรสชาตินะคะ แล้วเราก็ทานคู่กับพวกผักกวางตุ้ง พวกนี้ นะ ทีนี้ถึงเวลาการชิม ชิมอันไหนก่อนดี ชิมหมูละกัน โอ้โห กระเทียมเจียวพุ่งพล่าน หมูแดงของเราจะนุ่มมากๆนะคะ มันเป็นสูตรลับประจำตระกูลกบเลย จริง ไม่จริงหรอก ไม่เอา เดี๋ยวป๊าป๊า มาบอกไปสอนหนูตั้งแต่เมื่อไหร่ หมูอาจจะนุ่มมากๆนะคะ จริงๆใช้สามารถใช้ส้อมเนี่ย ตะเกียบเนี่ยเขี่ยหลุดออกมาได้เลย ดูความนิ่มนะคะ นิ่มขนาดนี้ นะ แล้วจะมีความหอมของสามเกลอผงพะโล้ แล้วก็มีความหวานอ่อนๆของน้ำผึ้ง คุณสมบัติของน้ำผึ้งเนี่ยก็จะช่วยทำให้หมูนุ่มด้วยเหมือนกันนะ ทีนี้เรามาทานกับบะหมี่ ที่มีรสเค็มอ่อนๆ ไม่ต้องปรุงเพิ่มไม่ต้องอะไรเลย ตรงนี้ถือว่า เสร็จสิ้น เยี่ยม อาหารจานเดียวง่ายๆไง แต่เวอร์นิดนึง